สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้นะครับ คลิปหลังเกม Los Angeles Lakers กับ New York Knicks เป็นเกมที่นี่นี่ถือว่าเป็นเกมสูตรนะ เกมสูตรคือเกมอะไรรู้ไหม ถ้าเป็นเกมทีมกระจอกเนี่ยเราก็จะแพ้ แต่ถ้าเจอทีมเก่งเนี่ยเราก็ชนะ ซึ่งเจอ New York Knicks วันนี้เนี่ยพวกเขาชนะมา เก้า นัดติด มันก็เข้าสูตรว่าน่าจะเสร็จ Los Angeles Lakers อัปเดตข่าวสารก่อน ข่าวร้ายของ Lakers เนี่ยจาเรตแวนเดอร์บิลที่เกมนะก่อนหน้านี้วิ่งวิ่งอยู่แล้วก็เหมือนข้อเท้าพลิกเนอะ อ่า ดับเบิลยู โอ เจ ได้ออกมาอัปเดตว่าอาจจะหนัก แล้วหนักถึงขั้นปิดฤดูกาลเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าไม่มีจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยต้องบอกว่าเกมรับของ Lakers เนี่ยมันมีสถิติขึ้นมาอยู่ว่า มีเขาในสนามสถิติเกมรับจะดีกว่าไม่มีเนี่ยเยอะมาก มีกว่าแบบเยอะกว่าหลายจุดอ่ะ อันเนี้ย ก็ ส่วนตัวนะ ก็หวั่นใจว่าเออถ้าเสียแวนเดอร์บิลไปเนี่ยแล้วในตลาดเนี่ยตัวรับจ๋าๆก็ไม่ค่อยมีด้วย น่าจะกระทบกับ Lakers แบบเต็มเป่านะครับ ส่วนฝั่ง New York Knicks ในเกมนี้เนี่ยดาราหลากหลายคนเขาไม่ได้ลงเล่นจูเลียสแลนเดลมีอาการบาดเจ็บ มิเชลโรบินสันปิดเทอมแล้ว โอ จี ก็ไม่ได้ลง ควอนตินกามก็ไม่ได้ลง มันก็เลยเป็นเกมที่โชคเข้าข้าง Lakers หน่อย เพราะตัวของเขาเนี่ยไม่ค่อยเต็ม เปิดเกมมาเนี่ย เป็นเกมที่สนุกมาก แลกกันไปแลกกันมาบอกเลยว่า quarter แรกโคตรมัน คนที่เล่นดีของ Lakers เนี่ยจะเป็นดีโล วันนี้ดีโลเนี่ยคือ สองสาม เกมที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มดีโลเนี่ยเหมือนกำลังกระฉูดขึ้น แล้วก็ความมั่นใจเนี่ยเต็มประหลอด การยิง สาม แต้ม การเลื้อย การ run เกมทำได้ดีมาก ส่วนฝั่ง New York Knicks ก็ได้จาเรนบันสันคอยบัญชาเกมและหยุดยิง สอง คะแนน จาเรนบันสันเนี่ยเก่งมากนะ กระชากกระชากปุ๊บ stop ขึ้นมายิง สอง แต้มเลยเนี่ย ผมว่าเนี่ยโคตรชัวร์ทำให้ quarter แรกเนี่ยเล่นกันอย่างสูสี Lakers นำอยู่นิดเดียว ยี่สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบห้า เข้าสู่ quarter ที่สอง ลอสแอนเจลิส Lakers ได้ lebronjames คอย run เกม run เกมหนีห่างไปก่อน สุดท้ายท้าย quarter จาเลนบันสันกับแม็กบรายผนึกกำลังกันไล่ตีตื้นมาก่อนจะตีเสมอ ห้าสิบเก้า เท่า และก็ quarter ที่สาม quarter ที่สามเนี่ยฝั่ง Lakers เนี่ยค่อนข้างจะ drop พอสมควร คนที่เล่นดีเนี่ยก็มีเลบรอนกับลีฟ แต่ฝั่ง New York Knicks เนี่ยได้จาเลนบันสันโอ้โหวันนี้บัน คือบันสันสาม quarter แรกเนี่ยผมมองเลยนะว่าวันนี้ Lakers น่าจะเสร็จแล้วบันสันเนี่ยจะเป็น man of the match เขาเนี่ยทั้งจ่ายทั้งข้ามทั้งยิง สอง แต้ม คอยเปิดป้อนบอลให้ดีวิเซนโซ quarter สามเนี่ยกดไปอีก สิบ คะแนน New York Knicks นำใสๆ แปดสิบหก ต่อ แปดสิบ จุดเปลี่ยนของเกมมันเกิดขึ้นเริ่มต้น quarter ที่ สี่ เปิด quarter สี่ มา New York Knicks turnover บุกไปไม่ลง แล้ว Lakers เนี่ยที่ตามอยู่ หก แต้มสวนเม็ดเดียวตีตื้นเป็น แปดสิบหก ต่อ แปดสิบห้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เล่นกันแบบสูสีแลกกันไปแลกกันมา แล้วท้ายเกมเนี่ยโค้ชดาวินแฮมมีการแก้เกมไปหยุดจาเลนบันสันทำให้เกมของ New York Knicks เนี่ยจากสูสีอยู่กระตุกไปเลย กระตุกแบบ กระตุกแบบจ่ายเสียแกะไม่ออกยิงไม่ลง ยิงไม่มีเปอร์เซ็นต์ลอสแอนเจลิส Lakers จากตามทั้งเกมพลิกกลับมาแซง แล้วก็แซงยาว ปิดเกมลอสแอนเจลิส Lakers ชนะด้วยสกอร์ ร้อยสิบสาม ต่อ ร้อยห้า สถิติที่น่าสนใจหลังเกม วันนี้ Lakers turnover น้อยมาก turnover ห้า ครั้ง แล้วไม่เสียแต้มจาก turnover เลย ถือว่าเป็นเรื่องหาดูยากมาก ส่วนฝั่ง New York Knicks เนี่ยเสียเจ็ด turnover แล้วก็เสียไป สิบสอง คะแนนนะครับ แม้ว่า New York Knicks เนี่ยวันนี้ second chance เนี่ยกิน Lakers ยับ ได้การ rebound บอลซ้ำลงไปได้ไป สิบสอง แต้ม Lakers ได้ไปแค่ สอง แต้ม fast break Lakers ดีกว่าหน่อยได้ สิบหก New York Knicks ได้ สิบสี่ แต้มวงใน New York Knicks ดีกว่า ห้าสิบสี่ Lakers สี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมกันต่อดีกว่า ประเด็นแรกนะครับ Man of the Match ก็ได้หรือประเด็นหลักเลยที่ชนะในเกมวันนี้ต้องยกให้เขา ดาวินแฮม เออ เล่นดีก็ต้องชมเขาบ้าง วันนี้ดาวินแฮมเนี่ยเป็นคนที่มีจุดเปลี่ยนหลายเกมนะครับ ผมมองว่าหนึ่งในแท็กติกที่ลงมาใช้แล้ว work เนี่ย อันนี้มาจากดาวินแฮมชัวร์ๆนั่นคือการ double team จาเรนบันสัน quarter ที่ สี่ เนี่ย คือจาเรนบันสันเนี่ยเล่นดีตั้งแต่ quarter หนึ่งยัน quarter ที่ สาม แล้วก็ quarter สอง quarter สามเนี่ยปั่นป่วนจนดีโลเนี่ยเสียฟาวเยอะ จนต้องหลุดออกไปนั่ง แล้วก็ไอ้ดาวินแฮมเนี่ยเขาพยายามคิดว่าเขาจะแก้ใครเขาเอาออสตินลีฟมาจับก็จับไม่อยู่แม็กคิตตี้มาจับก็จับไม่อยู่ สุดท้ายเนี่ยเขาใช้การ double team พอ double team เนี่ยจาเรนบันสันก็ไม่ใช่การ์ดที่ดื้อนะไม่ไปทะลุทะลวงสองคนเข้าไปเขาคายบอลออก พอเขาคายบอลออกเนี่ยในวันนี้มันไม่มี โอ จี มันไม่มีแรนเดิลแล้วก็คนที่เล่นดูโดดเด่นเนี่ยมันเป็นดิวิเซนโซแต่พอไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันดู drop ลงไป มันเลยทำให้การ double team เนี่ยมัน work มันเลยเข้าเป้า จากที่ Lakers เนี่ยโดนบันสันมาตลอดทั้งเกม พอ double team จาเลนบันสันไม่มีแต้มแล้วเสีย turnover รัวๆ ผมมองว่าอันนี้ให้ความยอดเยี่ยมของดาวินแฮมนะครับ แล้วก็ยังมีอีกความยอดเยี่ยมของดาวินแฮมเนี่ยผมมองว่าการที่เขาให้โอกาสแจ็คสันเฮแจ็คสันเฮเกมที่แล้วก็เล่นได้ดี วันนี้เล่นได้ดีมากนะครับแจ็คสันเฮเนี่ยวันนี้มี สิบ คะแนน แล้วก็มีสาม assist แล้วก็มีหนึ่ง rebound คอยลงมาเล่นเกมรับ เล่น pick and roll กับเลบรอนได้ดี อันนี้ก็ต้องชมว่าดาวินแฮมเนี่ยให้โอกาสแจ็คสันเฮมาตลอด จนเขาเล่นได้ อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะ แล้วก็อีกหนึ่งจุด วันนี้ไม่มีจาเรตแวนเดอร์บิลเขาก็ให้โอกาสแม็กคริสตี้มากขึ้น ซึ่งแม็กคริสตี้ก็ตอบแทนได้ดี วันนี้แม็กคริสตี้เนี่ยลงมาเชื่อม ไอตอนสุดท้ายเนี่ยที่ดีโลมีปัญหาการฟาวเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแม็กคริสตี้ลงมาแม็กคริสตี้ลงมาช่วยเกมรับได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้มี หก คะแนน field goal ร้อยเปอร์เซ็นต์ถือว่าการเปลี่ยนเกมของดาวินแฮมวันนี้เข้าเป้าหมดเลย อันนี้ต้องชื่นชมนะ แล้ววันนี้มันมีจุดหนึ่งก็คือ เขามีการปรับลูกรักของเขาทอเรนสปินเล่นแป๊กมาหลายนัดแล้ว ก็ drop ไปเป็นตัวสำรองไม่ดื้อ แล้วเอาลุยฮาชิมุระที่เราชมกันว่าดีมาหลายนัดแล้วเนี่ย ขึ้นเป็นตัวจริง สุดท้ายทอเรียนปินก็เล่นได้ดีขึ้น วันนี้ทอเรียนสปินเนี่ยพอกลับไปเป็นตัวสำรองมี สิบหก คะแนน field goal หก สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดาวินแฮมมือทอง จับอะไรก็เข้าเป้า ประเด็นที่ สอง นะครับ ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมในเกมนี้นะครับ ผมให้เขาเป็น Man of the Match นะ นั่นคือ Austinreaves วันนี้มี ยี่สิบสอง คะแนน มี เจ็ด assist มี หก rebound field goal โดยรวมยิงไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สาม แต้มยิงลงไป สาม เม็ด field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความยอดเยี่ยมของ Austin Reaves เป็นสิ่งที่เราไม่เห็นมานานแล้ว ทุกทีเนี่ย Austin Reaves เขาจะไปรอจบสกอร์เนอะให้เลบอนคึงบอลไป แต่ว่าวันนี้พอเขาเข้าฝักปุ๊บเนี่ย quarter ที่ สี่ เขาเหมาคนเดียวหมดเลย ทั้งลากทั้งเล่น ทั้งจบสกอร์ แล้วก็หลายต่อหลายลูกเป็น สาม แต้มสำคัญที่ทำให้ Lakers ยังอยู่ในเกมนี้ quarter ที่ สี่ Austin Reaves กดไป สิบสี่ คะแนน ผมชอบ Austin Reaves ที่มีความมั่นใจแล้วเล่นไม่เสีย สร้างเกมก็ได้จบสกอร์ก็ได้ แล้วก็มา double team แล้วก็กลับไปป้องกันได้ดี วันนี้ Austin Reaves perfect ในใจผมนะ แล้วก็ถ้าเขารักษาฟอร์มแบบนี้ Lakers เราจะมีลุ้นนะครับ ประเด็นที่ สาม พูดถึงองค์รวมของลอสแอนเจลิส Lakers คนที่เล่นดีรองลงมาเนี่ยนั่นคือลุงเจมส์นะครับ วันนี้lebronjames เนี่ยมี ยี่สิบสี่ คะแนนมี ห้า assist ห้า rebound lebronjames ยังสำคัญมาก ๆ ช่วงเวลาที่ทีมกำลังแบบโมเมนตัมไม่ดีอ่ะเขาจะลงมาจ่ายบอลเขาจะลงมาป้องกัน เขาจะลงมาทำคะแนนlebronjames ยังเป็นคนวัย สามสิบเก้า ที่เวอร์มาก ๆ อยู่เลย แล้วก็anthonydavis วันนี้ถ้ามองสถิติเนี่ยว้ายได้ สิบสอง คะแนนได้ สิบแปด rebound ได้ ห้า assist มันดู drop ๆไป แต่ว่าวันนี้anthonydavis มี สี่บล็อก แล้วบล็อกเนี่ยโหคุณไปดู quarter สามเขาโดดบล็อกฝั่งนี้ปากไอบอลแม่งกุ๊ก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 ไปฝั่งหนึ่ง jalenbrunson ขึ้นมารีบหยิบขึ้นไปวาง เดวิดมาไหนไม่รู้กดอีกป้าง คือผมรู้สึกเลยว่าตอนที่เดวิดบล็อกติดติดกันน่ะฝั่ง New York Knicks เนี่ยหลอนไปเลย ไม่มีใครเข้าใต้แป้นเลยอ่ะ คือเดวิดเนี่ยแม้จะดูแต้มน้อยนะ แต่เกมรุกเนี่ยปีศาจมาก แล้วก็ต่อให้ซ้ำสองทีอ่ะ ถ้าแกมีเวลากระโดดลงมาแล้วโดดขึ้นไปงาบต่อ นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ ถ้าเขาไม่มีอาการบาดเจ็บอะผมว่าเขามีลุ้นผู้เล่นเกมรับแห่งปีได้สบายๆนะ วันนี้ท่านผอเดวิดยอดเยี่ยมมากๆในใจผมนะดีโล วันนี้ภาพรวมทั้งเกมเนี่ยถือว่าใช้ได้ วันนี้ดีโลเนี่ยมีสถิติทั้งหมด สิบหก คะแนน แล้วก็มี สี่ assist ก็ so so นะ ส่วนลุยฮาชิมุระมาเป็นตัวจริงเนี่ยกดไป เจ็ด คะแนน field goal หกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่แย่นะ ทอเรนสปินพอไปเป็นตัวสำรองได้เล่นมากขึ้น ได้เก็บความมั่นใจมากขึ้นในชุด สอง เขามี สิบหก คะแนน แล้วก็ทำแต้มสำคัญในช่วงท้าย quarter วันนี้ภาพรวมของ Lakers เนี่ยก็ใครลงไปเนี่ยก็ทำได้ดีทั้งหมด แล้วก็แต้มเนี่ยมันเฉลี่ยเฉลี่ยกัน ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่สบายใจนะครับ ประเด็นที่ สี่ เนี่ยฝั่ง New York Knicks กันบ้าง คนที่ชอบเลยเนี่ยคือ jalenbrunson วันนี้กดไป สามสิบหก คะแนน สิบ assist ฟอร์มเป็นผู้เล่นระดับ all-star นะ เสียดายว่า quarter สี่เนี่ยมาแกะแกะ double team ไม่หลุด มันเลยแบบมันเลยจบไม่สวยเท่าไหร่ แล้วก็ดีวิเซนโซผมว่า เรา เออนี่คือเหตุผลที่ Golden State Warriors เล่นได้ดีในปีที่แล้ว แล้วแฟนๆ Golden เสียดายเขาดิวิเซนโซ วันนี้ quarter หนึ่งเนี่ย โอ้โห การเล่นวงนอกแกเฉียบคมมาก สาม แต้มต่อบอลเชื่อมเกม กดไป ยี่สิบหก คะแนน ส่วนคนอื่นๆเนี่ยมันมันค่อนข้างจะ drop หน่อย จอห์นฮาร์ตมี สิบสอง พาชูวามี สิบ แล้วก็แม็กบายมี สิบ ผมว่าเอาจริงๆนะ เท่าที่ดูมาตลอดเนี่ย ถ้านิวยอร์กนิกอยู่เต็มชุด มีจูเลียสแรนเดลอีกคนหนึ่งวันนี้ Lakers เหนื่อยนะครับ นี่คือประเด็นที่ สี่ ประเด็นสุดท้ายแล้ว ก็ขอพูดถึงนิวยอร์กนิกซะหน่อยแล้วกัน ผมว่านิวยอร์กนิกเนี่ยหลังจาก trade ผ่าตัดมานะ เอา โอ จี มาเอาพาชูวามา มันดูมันดูมีอนาคต แล้วก็ผมรู้สึกว่านิวยอร์กนิกในปีเนี้ย ใน line-up ที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นปี สำหรับผมผมว่าน่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในรอบ ห้า ปีนะ ผมว่า jalenbrunson เนี่ยของแท้แม่กองเลยอะ่ะ การจบสกอร์ของเขาการลากบอลการ create เกม ผมว่าเขาเป็นการ์ด top สิบ ใน NBA jalenbrunson ผมให้เลยเป็น top สิบ ทั้งโห คือวันนี้สกอร์ดีมาก แล้วก็การลากบอลดีหมดมาตกมาตายตอนท้ายไม่งั้นจะหล่อกว่านี้จะเป็น man of the match แล้วก็แลนเดลถ้ากลับมาลงตัวเนี่ยดีมาก แล้วเรารู้สึกว่าพวกปีกของนิวยอร์กนิกเนี่ยป้องกันได้ดีทั้งหมด เซนเตอร์ตัวใหญ่ก็ดี เราเรารู้สึกว่าเราดูนิวยอร์กนิกมาแบบ สี่ห้า ปีเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยผมว่าปีนี้ทีมมันดูลงตัวมาก ดูไซส์สวย ดูเล่นเกมรับดี แล้วก็มี star ให้ยึดเกาะแบบบรันสัน มี star ให้ยึดเกาะแบบแลนเดลแล้วเดี๋ยว โอ จี เนี่ยยังไม่ได้ดู ถ้าดูเต็มๆแล้ว สาม คนนี้เป่งปังหมดนะ ผมว่าอนาคตของนิวยอร์กยังไปได้ไกลนะ แล้วเป็นทีมตลาดใหญ่ด้วย ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ ส่วนแฟนลอสแอนเจลิส Lakers ในวันนี้เราชนะ ยี่สิบหก แพ้ ยี่สิบห้า ชนะมากกว่าแพ้ครั้งแบบ ครั้งแรกในรอบหลายเดือนแล้วกัน ผมว่าก่อนหน้านี้มันก็กุกกักกุกกักอยู่เงี้ย แต่ว่าวันนี้ชนะ ยี่สิบหก แพ้ ยี่สิบห้า ตอนนี้ยึดอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเก้า ตามตูดดัลลัสมาวริกที่ชนะ ยี่สิบหก แพ้ ยี่สิบสาม เขาเล่นน้อยกว่าเรา สอง เกม ซึ่งก็ยังอยู่ในพื้นที่ play-in อยู่ พยายามจะดีดตัวขึ้นไปกว่านี้ได้นะ ข้างบนเนี่ยเป็นดัลลัส ยี่สิบหก เกม พิลิแกนกับซัน ยี่สิบแปด เกม ก็เชื่อว่า Lakers ถ้าเข้าล็อกดีๆเนี่ย แล้วอย่าไปอย่าไปดูแลคนคนจนเยอะ อย่าไปดูแลพวกโรบิน อย่าไปทำตัวเป็นโรบินฮูดอะโฟกัสได้แล้ว ถ้าไม่ trade เนี่ย ไปกับล็อกเนี้ยผมว่าแต่อยากได้พวกตัวป้องกันมาเสริมสักตัว สอง ตัวน่าจะสวยนะ ในตลาด buyout ถ้าได้ตัวป้องกันมาน่าจะลงล็อก ขอให้ไม่เทถ้าไม่ trade ดีไม่อยาก trade ดีโลเลยผมพูดเลยผมไม่ trade ดีโล ขอให้เซตล็อกเนี้ยไว้แล้วเติมตัวรับมาซะหน่อย ไปเรื่อยๆ ยังมีลุ้นที่ลุ้นพื้นที่ play in play off นะ แฟน Lakers เห็นอะไรคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาวันนี้ลาแล้วครับ ไปเจอต่อในไลฟ์สดวันนี้ลาแล้วจ้าสวัสดีจ้า